ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ติ๊กหอบลูกสาวน้องวีจิเยี่ยมหนุ่มศรรามที่โรงพยาบาล ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มักจะโดนชาวเน็ตวิจารณ์กันบ่อยมากสำหรับครอบครัวของนักแสดงชื่อดังอย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์กับภรรยาสาวสวยติ๊กกนิษฐรินหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวฉ้อโกงหน้ากากอนามัยจนศรรามต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงให้ได้ทราบกันและในที่สุดเรื่องราวก็จบลงด้วยดีแต่งานนี้ทำอะไรก็ไม่ไหวโดนชาวเน็ตวิจารณ์ยับอยู่ตลอดเวลาซึ่งทั้งคู่ก็ไม่สนใจอะไรเดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปอย่างมีความสุขเลี้ยงลูกสาวน้องวีจิและต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้สาวติ๊กหันมาเอาอกเอาใจสามีหนักมากจัดเต็มแต่งตัวแซ่บสุดเซ็กซี่ให้สามีหลงรักหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านของสาวติ๊กได้อุ้มลูกสาวน้องวีจิไปเยี่ยมคุณพ่อศรรามที่โรงพยาบาลทั้งนี้คุณพ่อศรรามก็ยังได้โพสต์คลิปของลูกสาวที่กำลังป้อนอาหารให้อยู่พร้อมระบุข้อความว่าวีจิน่ารักมากลูกขอบใจมากนะลูกขอบพระคุณแม่จ๋าด้วยนะครับผมรอดตายหวุดหวิดกลับบ้านเรียบร้อยเตรียมตัวรับทรัพย์ครับผม #ติดดินแต่บินได้ครอบครัวเทพิทักษ์ทั้งนี้ทางเราก็ขอให้หายไวๆนะคะออกจากโรงพยาบาลเร็วๆค่ะ